ความสวยเป็นสิ่งที่สาวๆหลายคนนั้นปรารถนา แต่ก็มีบางคนที่ต้องเผชิญกับฝันร้ายจากการทำศัลยกรรมที่ทำให้ชีวิตของสาวๆเหล่านี้ต้องพลิกผัน สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ 108 Story ได้รวมเอา 10 อันดับดาราคนดังจากทั่วโลกที่โดนศัลยกรรมทำพิษมาให้คุณผู้ชมทุกท่านนั้นได้ชมกัน ไปชมกันเลยครับ อันดับ 10 ดารารุ่นใหญ่อย่างแม่อูมวิยดาที่โดนพิษศัลยกรรมหลังจากที่แม่อูมนั้นได้ไปฉีดฟิลเลอร์กับหมอกระเป๋า และฟิลเลอร์ได้หมดอายุทำให้บวมปูด จึงประคบร้อนประคบเย็นมั่วไปหมด สุดท้ายก็อักเสบขึ้นมาต้องพาไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาล เพื่อเจาะเอาฟิลเลอร์ตรงบริเวณหน้าผากออก คงเหลือรอยแผลเป็นทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้านั่นเอง อันดับ 9 อดีตนางงามมิสเอิร์ธปี 2019 อย่างสาวน้ำเพชรตียาภา หลังจากยอมเจ็บตัวผ่าตัดศัลยกรรมก้นในครั้งนั้น สาวน้ำเพชรได้เปิดใจถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้ว่า เกิดแผลติดเชื้อกว้างกว่า 2 นิ้ว หนองไหลทะลัก ต้องอ้าแผลไว้อย่างนั้นตลอดการรักษากว่า 2 เดือน ซึ่งก็ทำให้เกือบเอาชีวิตไม่รอดกันเลยทีเดียว อันดับ 8 ดาราหญิงฮ่องกงชือจื่อหลุน ทำเอาคนในวงการบันเทิงในฮ่องกงและแฟนคลับอึ้งที่ได้เห็นใบหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างต่อเนื่อง โดยมีใบหน้าที่เรียวยาวขึ้น คางแหลม ปากอวบอิ่ม ตาแวววาวเหมือนตัวการ์ตูน อันดับ 7 อดีตนักแสดงสาวลีนะ นานาเสะ นางเอกหนัง AV ญี่ปุ่นวัย 25 ปี เธอเข้ารับการทำศัลยกรรมใหม่ทั้งใบหน้า ไม่ว่าจะเป็นจมูก ตา และคาง เมื่อเธอทำศัลยกรรมเสร็จ เธอก็เอาใบหน้าใหม่ออกมาเปิดเผย แต่ผลตอบรับไม่ดีอย่างที่คาดคิดไว้นั่นเอง อันดับ 6 อดีตตลกชื่อดังอย่างคุณฟางฟางมกจก หลังจากที่หายหน้าไปจากวงการตลกกว่า 20 ปี ล่าสุดลงทุนบินไปทำหน้าใหม่ที่ประเทศเกาหลี แต่กลับถูกศัลยกรรมทำพิษ หน้าพัง สามีทิ้ง ยอมรับเคยคิดฆ่าตัวตาย และต้องใช้ชีวิตด้วยความทุกข์ใจมานานกว่า 3 ปี อันดับ 5 อดีตนักร้องสาวเมจีระนันท์ เธอก็ได้ออกมาเปิดใจถึงการเดินทางไปทำศัลยกรรมหน้าอกถึงที่เกาหลี แต่จากนั้นมีการติดเชื้ออาการปางตาย ความเจ็บปวดทรมานกับพิษของการทำศัลยกรรมครั้งนี้ ทำให้เธอหวิดเสียชีวิตเลยทีเดียว อันดับ 4 พริตตี้สาวสวยลี่อิงจือ อดีตนางฟ้าดาวเด่นสุด พริตตี้ระดับแถวหน้าของจีนในวัย 25 ปี เวลาผ่านไปเพียงไม่นาน หน้าตาที่เคยเปล่งปลั่ง คางเรียวได้รูป จมูกสั้น ผิวหน้าเต่งตึง ก็กลับกลายเป็นใบหน้าที่มีริ้วรอย ดูไม่เป็นธรรมชาติ นี่จึงเป็นตัวอย่างของคำว่าศัลยกรรมหมดอายุนั่นเอง อันดับ 3 ดาราสาวเกาหลิว นักร้องและนักแสดงสาวดาวรุ่งในประเทศจีนที่มีผลงานภาพยนตร์และรายการโทรทัศน์หลายรายการ ซึ่งเธอต้องเผชิญกับฝันร้ายจากการทำศัลยกรรมจมูก เพราะเนื้อตรงปลายจมูกเริ่มเป็นสีเข้มมากขึ้น จนกลายเป็นเนื้อตาย ดาราสาวบอกด้วยความช้ำใจและว่านั่นทำให้เธอยังจะคิดฆ่าตัวตายอีกด้วยนั่นเอง อันดับ 2 นางเอกสาวแตงโม นิดา ที่ตอนนี้สาวแตงโมนั้นกำลังเผชิญกับพิษศัลยกรรม รูปปากของเธอที่เบี้ยวจนดูไม่เป็นธรรมชาติ อีกซ้ำยังป่วยเป็นโรคซึมเศร้า นอกจากนี้งานที่เคยมียังหดหายไป ทำให้เครียดหนักกว่าเดิม ปิดท้ายกันที่อันดับ 1 อดีตนักร้องสาวหวางเป่ย นักร้องสาวที่เกิดเหตุเลือดไปอุดหลอดลมขณะที่ทำศัลยกรรมผ่าตัดขากรรไกร ส่งผลให้เธอนั้นจากโลกนี้ไปอย่างไม่มีวันกลับด้วยวัยเพียง 24 ปีเท่านั้นเอง ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ